สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระศุกร์ที่จะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2566 ค่ะ ดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวหนึ่งนะคะ ที่เมื่อโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดแล้ว อิทธิพลดีๆย่อมเกิดขึ้นที่ภพนั้นเรือนนั้นค่ะ เราเลยจะมาเช็คนะคะว่าทั้ง 12 ลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากการโคจรยกย้ายของดาวพระศุกร์อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณค่ะ ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2566 นี้ ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรย้ายออกจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตานะคะ การที่ดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนมรณะนี้ได้ตำแหน่งที่ดีคือมหาอุดค่ะ มหาอุดหมายถึงอะไร หมายถึงมีมาก มีล้น มีเยอะ หมายถึงมั่งคั่ง หมายถึงชัยชนะนั่นเองค่ะ และการที่ดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนมรณะได้เกณฑ์เป็นมหาอุดครั้งนี้ก็ยังเป็นการมาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสบดีที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนมรณะเช่นเดียวกันค่ะ จังหวะและโอกาสในครั้งนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่หาได้ยากเลยนะคะ เพราะว่าเราจะรอให้ดาวศุภเคราะห์2ดวงมาเจอกันเนี่ยก็ยากแล้ว แล้วการที่มาเจอกันยังได้ตำแหน่งได้กะเกณฑ์ที่ดีอีก ก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ แต่ในจังหวะนี้สำหรับทั้ง 12 ลัคนาราศีดาวพระศุกร์และดาวพระพฤหัสมาร่วมกัน ต่างทั้งดาวทั้งคู่เนี่ยต่างก็ได้ตำแหน่งได้ความเข้มแข็งที่สมบูรณ์มากๆเลยทีเดียวนะคะ ดาวพระศุกร์ดาวกัมมะนะคะ ซึ่งกัมมะหมายถึงการงาน หมายถึงการกระทำหมายถึงกิจการของคุณนะคะ โคจรมาอยู่ในเรือนมรณะ มันก็ไม่ได้หมายถึงความสูญเสียหรือความเสียหายอย่างเดียวนะ มันยังหมายถึงว่าชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสที่จะได้หยิบงานเก่าขึ้นมาทำค่ะ งานใดที่มันเป็นโปรเจกต์ที่คุณเคยคิด เคยวางแผนไว้แต่ยังไม่มีโอกาสได้เริ่มสักทีจังหวะนี้ก็เหมาะมาก ที่จะนำโปรเจกต์เก่าๆนำมาปัดฝุ่นใหม่นำงานเก่าๆมาคิดใหม่ทำใหม่มาปรุงใหม่นั่นเองนะ รวมไปถึงมรณะหมายถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนจากสถานะหนึ่งไปสู่อีกสถานะหนึ่งค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์จบจากบางสิ่งบางอย่าง จบจากตำแหน่งหนึ่งเพื่อที่จะเข้าไปสู่อีกตำแหน่งหนึ่งอย่างนี้ก็ได้สำหรับชาวสิงห์ท่านใดที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศหรือข้าราชการนะคะ ส่วนท่านใดที่ทำธุรกิจของตัวเอง ธุรกิจใดที่เกี่ยวข้องกับของเก่าของโบราณนะคะ จะสามารถที่จะทำเงินให้คุณได้คล่อง หรือว่างานของคุณมันจะมีความคึกคักมากขึ้น หรือไม่เช่นนั้นธุรกิจการงานใดที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ ที่เกี่ยวข้องกับช่องทางออนไลน์ สื่อโซเชียลจะมีมุมที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนในมุมของการค้าการขายนะคะ คุณต้องพยายามติดต่องานกับ connection เก่าๆค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนเก่า มีเกณฑ์ที่ เพื่อนร่วมงานเก่า หรือว่า connection เก่าๆ ลูกค้าเก่าของคุณจะได้กลับมาติดต่อได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งในระยะนี้นะคะ ซึ่งในช่วงนี้ที่ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนมรณะเป็นมหาอุดครั้งนี้ เหมาะมากที่จะติดต่อประสานงานกับคนที่คุณเคยติดต่อหรือประสานงานมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วกับคนเดิมๆประมาณนั้นเองนะคะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ ดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วย ซึ่งคำว่าสหัชชะนั้นก็หมายถึงการติดต่อ การเจรจา การประสานงาน การเดินทางนะคะ ในระยะนี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีการเดินทางที่บ่อยขึ้นค่ะ คุณอาจจะมีเหตุจำเป็นต้องเดินทางไปในที่เก่าๆ เดินทางไปในที่โบราณ เดินไปในสถานที่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรืออาจจะเป็นการเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดแบบนี้ก็ได้นะ เป็นที่ที่คุณคุ้นเคยที่ที่คุณเคยไปเมื่อสมัยยังเด็กแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับญาติเก่าๆนะคะได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกับคนที่มีอายุมากกว่าคุณ หรือกับคนที่เขามีความรู้มีประสบการณ์ช่ำชองมากกว่าคุณแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินการทองของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ การที่ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นตัวแทนในเรื่องของการเงินนั้น โคจรมาอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ที่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายให้มากขึ้น อาจจะมีรายจ่ายจุกจิกฉุกเฉินเข้ามาค่ะ หรือไม่เช่นนั้นก็จะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับภาระหนี้สินเก่าๆที่คุณเคยสร้างไว้ หรืออาจจะมีการจ่ายไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ในเรื่องของสุขภาพตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นสุขภาพของตัวคุณ หรือสุขภาพของคนใกล้ชิด สุขภาพของคนในครอบครัวก็ได้เช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามควรที่จะมีการวางแผนการเงินให้ดีนะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวสหัชชะโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะอาจจะมีการจ่ายเงินไปกับเรื่องของการเดินทาง จ่ายเงินไปกับเรื่องของการเข้าสังคม การพบปะเพื่อนฝูง การสังสรรค์นะคะ จ่ายเงินไปกับการติดต่อประสานงาน หรือจ่ายเงินไปกับเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางอย่างก็เป็นไปได้ค่ะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะ ได้โคจรมาอยู่ในเรือนอริ ต้องระมัดระวังความขัดแย้งเกี่ยวกับทางการเงิน ต้องระมัดระวังคดีความหรือการแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดนะที่มีหุ้นส่วนมีคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ต้องดูเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขตรงนี้ให้ดีด้วยค่ะ อย่าไว้ใจใครในเรื่องของ ธุรกรรมทางการเงิน และในระยะนี้นะคะไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินค่ะ ถึงคุณให้หยิบยืมไปแล้วนะคะ เขานัดหมายว่าจะมาคืนคุณในวันนั้นวันนี้ปรากฏว่าก็ไม่มาตามนัดค่ะ อาจจะมีคนผิดนัดผิดสัญญากับคุณไม่ทำตามที่พูดไม่รักษาคำพูดนั่นเองนะ แต่ตรงนี้เรื่องของการให้ยืมเนี่ย สมัยไม่สามารถที่จะแนะนำคุณได้ คุณต้องพิจารณาเอาเองว่าท่านใดควรจะให้ท่านใดไม่ควรให้ดูเครดิตของเขาให้ดีๆด้วยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพฝากไว้สักนิดนึงค่ะ เพราะว่าดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนมรณะ อยากจะให้ดูแลตัวเองนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็หมั่นออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบาย ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็เป็นคนที่ใกล้ชิดคุณนั่นเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ